การบริจาคเลือดการรับเลือดมาจากคนหนึ่งคนสามารถช่วยชีวิตผู้ป่วยได้ถึง3คนด้วยกันคุณผู้ชมค่ะ
บริจาคแบบว่าเป็นประจำทุก3เดือน พอทุกคนตั้งใจบริจาคเป็นประจำทุก3เดือนนะคะคุณแนนมันจะเกิดการกระจายตัวของประชากรที่บริจาคโลหิตไปโดยธรรมชาติ
ค่ะ ความต้องการเลือดที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเองจริงๆมันก็เกิดขึ้นในทุกวัน การรักษาพยาบาลเนี่ยนะคะมีกลุ่มหลายกลุ่มเหลือเกินมีโรคหลายโรคเหลือเกินค่ะที่ต้องการเลือดนะคะให้ผู้ป่วยซึ่งบางทีเนี่ยการผ่าตัดบางชนิดหรือว่าการดำรงอยู่การมีชีวิตอยู่ของคนบางคนในกลุ่มโรคบางโรคถ้าหากว่าไม่ได้เลือดของธนาคารเลือดในแต่ละโรงพยาบาลไปช่วยชีวิตเขาไว้เขาอาจจะไม่ได้อยู่กับคนที่เขารักนะคะอาจจะเกิดความสูญเสียเกิดขึ้นก็ได้เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีเลือดการรักษาของแพทย์บางทีก็อาจจะไม่สมบูรณ์แบบและถ้าคุณผู้ชมจำกันได้คราวที่แล้วแนนพาคุณผู้ชมนะคะมาคุยเกี่ยวกับกลุ่มงานพยาธิวิทยาแล้วงานหลักๆนะคะที่แนนพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกันนั่นก็คือธนาคารเลือดนั่นเองแต่ในวันนี้ค่ะเราจะมาคุยถึงเรื่องของการรับบริจาคเลือดซึ่งการรับบริจาคเลือดเนี่ยจะมีทั้งพระเอกมีทั้งนางเอกเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันนะคะว่าคนที่อยากจะเป็นผู้ให้ คนที่จะบริจาคเลือดให้กับคนอื่นเนี่ยเขาสามารถช่วยชีวิตใครได้บ้างเขามีข้อกำหนดมีข้อจำกัดมีข้อห้ามในการรับบริจาคเลือดอย่างไรการบริจาคเลือดการรับเลือดมาจากคนหนึ่งคนสามารถช่วยชีวิตผู้ป่วยได้ถึง3คนด้วยกันคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าในเลือด1ถุงที่ทางด้านของเจ้าหน้าที่ได้รับมานั้นนะคะทางโรงพยาบาลกลุ่มงานธนาคารเลือดเองเนี่ยสามารถเอาไปแยกเป็นส่วนประกอบได้ถึง3ส่วนด้วยกันนั่นก็คือเม็ดเลือดแดงแล้วก็เกล็ดเลือดแล้วก็พลาสมาด้วยซึ่งโอ้โหมันเป็นอะไรที่น่ามหัศจรรย์มากแล้วเลือดมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญในร่างกายของเราเราไม่สามารถที่จะผลิตทดแทนได้ไม่สามารถนำวิทยาศาสตร์มาทำเป็นเลือดทดแทนแล้วก็เข้าไปในร่างกายมนุษย์ได้นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตอนนี้คนบริจาคเลือดเนี่ยแนนถามตามตรงเลยนะคะเพียงพอไหมคะกับเลือดที่เราต้องใช้อยู่ในทุกวันนี้
จริงๆแล้วการบริจาคเลือดที่เพียงพอนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ 4% ของจำนวนประชากรนะคะแต่ว่าตอนนี้ประเทศไทยเราก็ยังไม่ถึง 3% ประมาณนี้อะค่ะก็คือยังถือว่ายังไม่เพียงพอเพราะว่าผู้บริจาคโลหิตส่วนใหญ่ค่ะถึงแม้ว่าเราจะเห็นข่าวการรับบริจาคโลหิตอยู่ตลอดเวลานะคะแต่ว่าจริงๆแล้วคนที่บริจาคโลหิตส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มเดิมค่ะคุณแนนหมายถึงว่า
ค่ะ อืม
เป็นคนที่บริจาคแล้วแล้วก็บริจาคซ้ำทุก3เดือนหรือบางคนร่างกายก็อาจจะแบบได้2ครั้งต่อปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือคนที่บริจาคได้ครบแบบว่าตลอดตามรอบอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้เยอะมากอะไรเงี้ยค่ะคนที่บริจาคก็จะเป็นคนเดิมๆแต่ว่าคนบริจาคใหม่ๆอาจจะไม่ค่อยมีอะไรเงี้ยค่ะก็เลยทำให้ผู้บริจาคเนี่ยก็จะเป็นเฉพาะกลุ่มอยู่ ยังไม่ได้แบบกระจายทุกช่วงอายุหรือทุกประชากรทั้งหมดของ
อืม
ของคนที่บริจาคโลหิตได้แบบนั้นนะคะคุณแนนก็เลยยังไม่เพียงพอแล้วก็มีผู้ป่วยที่ต้องการใช้เลือดในการรักษาเนี่ยอยู่ตลอดเวลาใช่ทุกๆวันไม่ว่าจะเป็นโรคต่างๆนะคะที่ต้องใช้เลือดในการรักษาไม่ว่าจะเป็นอย่างแรกเลยที่ทุกคนรู้กันก็คือจะเป็นพวกกลุ่มคนไข้ผู้ป่วยที่ประสบอุบัติเหตุแล้วมีการเสียเลือดมาก
ค่ะ ค่ะ
หรือคนไข้ที่ผ่าตัดคลอดบุตรนะคะแล้วก็มีการเสียเลือดอะไรอย่างนี้รวมถึงก็จะมีคนไข้กลุ่มนึงที่เป็นกลุ่มสำคัญที่ใช้เลือดอยู่ตลอดก็คือเป็นคนไข้กลุ่มทาลัสซีเมียหรือโลหิตจางนะคะก็จะต้องรับเลือดเป็นประจำทุกเดือนทุก2เดือนหรือบางคนก็มารับถี่กว่านั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะต้องใช้เลือดในการดำรงชีวิตเลยเพราะว่าร่างกายเขาไม่สามารถสร้างได้เองได้แล้วก็จะมีกลุ่มที่ต้องใช้เลือดในการฟอกไตอยู่ตลอดอย่างเงี้ยคนไข้กลุ่มโรคไตอะไรแบบนี้ค่ะนอกจากนั้นก็ยังมีกลุ่มอื่นๆอีกนะคะคุณแนนที่ต้องใช้เลือดในการรักษาไม่ว่าจะเป็นโรคมะเร็งอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือคนไข้เด็กทารกอะไรเงี้ยที่มีความซีดเกิดมาแล้วซีดอะไรก็ต้องใช้เลือดในการรักษาเหมือนกันรวมถึงคนไข้ที่
อืม อ๋อ
มีการขาด factor ที่ช่วยในการแข็งตัวของเลือดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะต้องรับกลุ่มพลาสมาเป็นประจำทุกเดือนทุกอาทิตย์อะไรแบบนี้ค่ะเขาถึงจะสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ก็เรียกว่ามีคนที่ต้องการใช้เลือดเนี่ยอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ความเข้าใจผิดของเราอาจจะเข้าใจผิดว่าการบริจาคเลือด1ครั้งเนี่ยเราก็สามารถ ช่วยชีวิตคนไข้ได้แล้วแต่จริงๆค่ะคนไข้คนนึงอะค่ะเวลาที่เขารับเลือดเขาจะไม่ได้รับเลือดแค่1 unit เนาะแต่ว่าเวลาที่เราบริจาคไปเนี่ยเราจะบริจาคไปเนี่ย1ถุงแยกออกมาเป็น3
อืม
unit แต่ว่า 3 unit นี้ก็คือแยกออกมาเป็นเม็ดเลือดแดงได้ 1 unit
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เกล็ดเลือด1 unit แล้วก็พลาสมาอีก1 unit ใช่ไหมคะก็คือสามารถให้กับคนไข้ได้3คนแต่ว่าเวลาคนไข้รับจริงๆอย่างเช่นการผ่าตัดเซตผ่าตัดใหญ่ๆอย่างการผ่าตัดหัวใจอะไรเงี้ยค่ะก็จะใช้อย่างเช่นเม็ดเลือดแดง8
ค่ะ ค่ะ
unit พลาสมา8 unit เกล็ดเลือด2
โอ้โฮ
unit อะไรแบบนี้ค่ะก็คือมันจะใช้เยอะอะไรเงี้ยค่ะมันเลยต้องใช้ผู้บริจาคหลายคนต่อการรักษาคนไข้1ครั้งอะไรประมาณนี้ผู้บริจาคส่วนใหญ่อาจจะยังไม่ทราบว่าโลหิตที่เราบริจาคไปเนี่ยมันมีวันหมดอายุนะก็เลยทำให้บางครั้งเนี่ยเราคิดว่าเราบริจาคตอนไหนเนี่ยเลือดของเราก็อยู่ได้อีกนานแต่ความจริงแล้วค่ะเลือดอย่างตัวเม็ดเลือดแดงเนี่ยค่ะก็จะมีอายุแค่42วัน
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเราบริจาคเลือดไปวันนี้เยอะๆมีคนจำนวนเยอะพร้อมกันพร้อมใจกันบริจาคเลือด
อืม อืม
เลือดถุงนี้ค่ะเม็ดเลือดแดงก็จะหมดอายุในภายใน42วันข้างหน้าใช่ไหมคะคุณแนนแล้วพอ42วันข้างหน้านั้นเนี่ยมันประมาณเดือนกว่า แต่ผู้บริจาคโลหิตคนนี้จะสามารถบริจาคโลหิตได้อีกทีคืออีก3เดือนข้างหน้าเพราะฉะนั้นมันจะมีแกลบช่วงหลังจาก42วันจนกว่าจะครบ3เดือนเนี่ยผู้บริจาคกลุ่มนั้นก็จะไม่สามารถบริจาคโลหิตได้ละ ก็จะทำให้เราขาดแคลนผู้บริจาคโลหิตในช่วงนั้น
อืม
อะไรแบบนี้ค่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำให้เรามีเลือดเพียงพอต่อการใช้ของผู้ป่วยนะคะตลอดทั้งปีเลยก็คืออยากให้ผู้บริจาคบริจาคแบบว่าเป็นประจำทุก3เดือนพอทุกคนตั้งใจบริจาคเป็นประจำทุก3เดือนนะคะคุณแนนมันจะเกิดการกระจายตัวของประชากรที่บริจาคโลหิตไปโดยธรรมชาติ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าอ๋อเรารอเทศกาลนี้นะเรารอการจัดงานช่วงนี้นะมีการอะไรแล้วเราไปแบบว่าบริจาคพร้อมกันจำนวนมากมันก็จะทำให้มันเกิดการกระจุกตัวของประชากรในช่วงนั้น
อืม ค่ะ
แล้วก็เลือดหมดอายุในพร้อมๆกัน